นี่เลยทุกๆคน ตัวนี้แหละที่มาตัดไม้นะคะ ทุกๆคน เขาก็เลยทำเขาเรียกอะไรอะอนุสรณ์ โดยที่แกะสลักไม้แล้วมาตั้งไว้ เพื่อเป็นอะไรที่สนุกสนุกนะคะ ทุกๆคน ตัวแบร์หนูแบร์เวลนะคะ ชอบตัดไม้นั่นเลยที่ตอไม้เห็นไหมคะ เขาก็เลยจำเป็นต้องตัดทิ้งไป มีหลายต้นเลยนะคะ ทุกๆคน ตัดไม้ทำลายป่าน่าดูเลยนะคะ เจ้าตัวนี้ หุ่นจำลองนะคะ ทุกๆคน ทุกๆคนวันนี้นะคะ ในหมู่บ้านของป้าวินนี่น้ำแข็งแล้วนะคะ น้ำในหนองน้ำนี่กลายเป็นน้ำแข็งแล้วนะคะ ทุกๆคน หิมะตกแล้วก็อากาศเย็นติดลบมา 3-4 วันก็ เป็นน้ำแข็งเลยนะคะ อย่างที่เราเห็นนะคะทุกๆคน สวยงามนะคะ ทุกคน มีความรู้สึกว่าเรา สงบแล้วก็ ใจเย็นไปกับมันด้วยนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ทุกๆคน สวยงามมากนะคะ ทุกๆคน หิมะตกแล้วก็ความเงียบสงบนะคะ ทุกๆคน เยี่ยมมากเลย โอ้ทุกคนเห็นนกตรงนั้นไหมคะทุกๆคนนั่นก็คือนกนะคะ นก สกาฟนานะคะ ที่ป้าวินนี่เคยทำคลิปนะคะ ที่บอกว่าพอฤดูหนาวแล้วเขาก็จะบินกลับไปแอฟริกานะคะ ทุกๆคนหรือว่าที่ที่ อบอุ่นกว่านะคะ แต่ตอนนี้หิมะตกแล้วนะคะ ซึ่งป้าวินนี่ก็เห็นเลยนะคะ ว่าเขายังอยู่เลยนะคะ ทุกๆคน นะคะ ก็เป็นที่น่าแปลกใจนะคะ ทุกๆคน นี่เลยนะคะ ทุกๆคน ตอนนี้น้ำในหนองน้ำที่เรือผ่านนะคะ ไปทะเลบาลติก ที่อยู่ตรงนู้นนะคะ ทุกๆคน ปากป่องตรงนู้นนะคะ ตอนนี้มันก็เริ่มจะ แข็งตัวแล้วนะคะ ทุกๆคน เป็นอะไรที่แบบเงียบสงบ ป่าไม้ล้อมรอบนะคะทุกคน สงบมาก คนตอนนี้เขาก็เก็บเรือขึ้นมาแล้วนะคะ ทุกๆคน เรือเขาก็ห่อไว้อย่างนี้เลยนะคะ ทุกๆคน หน้าฤดูหนาวนะคะ ทุกคน ห่อเรือไว้ถ้าตอนฤดูใบไม้ผลิ เริ่มต้น ช่วงเริ่มของฤดูร้อนเขาก็เอาเรือลงน้ำนะคะ ทุกคนแล้วเพื่อไม่ให้ที่ปิดเรือของเขา ถูกลมตีนะคะ ทุกๆคนเขาก็เอาถังเนี่ยนะคะ ถัง ใส่น้ำไว้นะคะ ทุกๆคน แล้วเสร็จแล้วพอถังมันแข็งตัวใช่ไหมคะทุกๆคน มันก็หนักนะคะ ทุกคน คนเขาก็ใส่ กีโคนนะคะ ทุกๆคนเพื่อไม่ให้น้ำแข็งตัวนะ เพราะบางทีน้ำแข็งตัวนะคะ ทุกคน เขาเรียกอะไร ถังอันนั้น แกลลอนอันนั้นมันก็จะแตกได้นะคะ ทุกคน นกนะนกเขาก็ยังอยู่ใช้ชีวิตตามปกตินะคะ ทุกๆคน นี่เลยทุกๆคน น้ำแข็งเริ่ม น้ำเริ่มกลายเป็นน้ำแข็งนะคะ ทุกๆคน ไม่หนาวเท่าไหร่หรอกค่ะทุกๆคน ตรงนี้นะทุกคน ตรงนี้น้ำจะแข็งเร็ว เพราะว่ามันเป็น ตัวโค้งติดกับ ป่าแล้วก็พื้นดินนะคะทุกๆคน แล้วก็ที่จอดเรือขนาดเล็ก นอกชานบ้านป้า Winnie นะคะ ทุกๆคน ก็นี่เลยนะคะ ก็เป็นแบบนี้เลย